ก็กระเทาะเปลือกออกแล้วนะครับ ต้นอะโวคาโดที่เปลือกเน่านะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็มีสิ่วขนาดต่างๆนะครับ สิ่วนะครับ แล้วก็มีค้อนตีนะครับ แล้วก็เมทาเล็กซิลนะครับ สารเป็นสีม่วงนะครับผสมนะครับ ก็เราพยายามกระเทาะจนถึงแก่นเนื้อที่มันเน่านะครับ ที่เปื่อยนะครับ เอาออกจนหมดนะครับ ก็ให้เปลือกดีแล้วก็ทาเมทาเล็กซิลนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับต้นนี้อาการสาหัสเหมือนกันนะครับ ถ้าตายก็เสียดายมากนะครับ โรครากเน่านี่เป็น ตัวร้ายเลยครับอะโวคาโดนะครับ เปลือกนะครับ เราจะขึ้นไปตามเปลือกนะครับ เปลือกจะแตกร้าวนะครับ แห้ง ถ้าแกะมาก็แกนเนื้อจะเป็นสีดำนะครับ เชื้อราขึ้นลำต้นมีน้ำนะครับ อันนี้ก็มีดำบางส่วนนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับ คนก็ใช้ไตรโคเดอร์มาราดนะครับ ผมก็สั่งซื้อบาจาซับทิลิสมาใส่นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้ว่าตอนเย็นว่าจะใช้นะครับ แล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็สิ่วนี้ก็มีประโยชน์นะครับ มาใช้กระเทาะเปลือกนะครับ ก็ลองมาตามดูนะครับ ผมก็จะเริ่มทาลองดูนะครับ ประมาณสักอาทิตย์เดือนมาดูอีกทีว่าเปลือกเขาจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็เริ่มทาเลยนะครับ ทาแผลเขานะครับ ให้เขาแห้งนะครับเป็นการรักษานะครับ แต่ช่วงฤดูฝนต้องเอารักษามากกว่านี้นะครับ พ่นจุลินทรีย์รอบทรงพุ่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาโดนเชื้อราเข้าไปนะครับ อันนี้ทาเยอะๆทาหนาๆเลยนะครับแล้วมันก็จะแห้งเองนะครับ รักษาเปลือกเน่ามากข้างล่างนะครับ ยุ่ยเลยนะครับ แกนก็เป็นสีดำเลยนะครับ ต้นนี้ก็ได้ผลผลิตดกมากนะครับ ปีที่แล้วนี้นะครับ บูธเวียดนามนะครับอะโวคาโดบูธเวียดนามนะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมทาเล็กซิลนะครับ ด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้ก็ ดำเหมือนกันตรงนี้นะครับ ประมาณสักเดือนมาตามกันดูนะครับว่าเปลือกเขาจะ มีตัวใหม่ขึ้นมาไหมครับประสานมาเดิมหรือไม่นะครับ ถ้าเมื่อเขาลำเลียงอาหารขึ้นมาได้การเจริญโตก็หยุดชะงักนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามเราชมนะครับสวัสดีครับ